เอกสารครบนะครับ มีใบ ยังไงดี <laughs> อันนี้นะครับ หัวเตาตะแกรงนะครับ กระดาษรอง นี่ครับ ข้าวสมบูรณ์นะครับ ไม่ไม่กิ๊กเลย <laughs> โอเคนะครับ ของคุณวราวุฒินะ จัดส่งให้แล้วก็แพ็ค อ่า บับเบิ้ลอย่างดีนะครับ ขอบคุณมากครับ